หามาผมราคาโคตรแพงแต่ต้องยอมเพราะว่าจุดประสงค์ลูกค้าบอกเลยครับว่าอยากได้เทารถอะรถเทาแล้วก็ทุกอย่างตัดเป็นสีแดง
อ๋อ
อ่าตั้งแต่วันมาทำเนี่ยไม่เคยเจอหน้ากันเลยโอ้โห
อืม
ไม่เคยเจอหน้ากันเลยมีแต่แค่โทรหา
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chuchat Crazy Car ครับผมทุกคนครับตอนนี้เราอยู่กันที่ดูบัวคาเฟ่ที่ศาลายาช่องชูชาติไม่ได้มีคลิปรีวิวรถมานานแล้วใช่ไหมครับทุกคนอ่าเพราะว่าไม่ได้มีเวลาออกไปข้างนอกเลยอยู่แต่บ้านกันแต่วันนี้เรามีรถมาแนะนำแล้วก็มาเป็นแนวทางให้กับทุกคนได้ดูกัน
สัก ใครหลายๆคน
อ่าสำหรับคนที่อยากทำรถ offroad นะวันนี้เราอยู่กันที่ดูบัวคาเฟ่ไปไปดูดีกว่าว่าเป็นรถอะไร
พี่สวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เอาพี่ครับสวัสดีครับ พี่ครับรถผมเอง
อ๋อรถรถคุณใช่ไหม
รถใครครับ
นี่
เอาดีๆนะครับ
ของเล่นครับของเล่น
ของใครครับ
ของผมนี่แหละครับ
เมียด่านะครับ
เคยกลัวเหรอครับ
นี
นี่ไม่เคยกลัว
เมีย่เตะติดผนังบ้าน
เฮ้ยจริงเหรอ
เฮ้ยอันนี้เรื่องจริง
อยากได้ค่อยแยกมาค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
พี่เจี๊ยบมาด้วยวันนี้ทุกคนเป็นพยานครับอ้าววันนี้ใครจะเป็นคนอธิบายครับพี่มาเลยครับพี่แอดสวัสดีครับ
มา สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดี
ครับ
สวัสดีครับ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 
ครับสวัสดีครับนี่ครับพี่แอด
อู่แจ๊บ
อู่
อู่ เจเอ
เจี๊ยบ
เอ เอฟ
อู่จ้าบอู่เขาเรียกอะไรอู่เหลือเกินพี่แอดจากต่อลูกเจริญ
เอออู่จับ
ใช่ครับ
บอดี้ช็อปนะครับวันนี้พี่แอดจะมาแนะนำรถให้พวกเราได้ดูกันว่ารถที่พี่ทำคันนี้
ใช่ครับ
อีกหนึ่งผลงาน
เป็นรถอะไร
ก็จริงๆครับคันนี้เป็นเป็น
Okay.
Toyota Tiger ฮะ
อ่า
ไทเกอร์
ก็เป็นออโต้สามพันเหมือนปกตินี่แหละ
ปีประมาณ
ปีศูนย์สาม
ศูนย์สาม
ศูนย์สามศูนย์สี่เนาะ
ครับศูนย์สามรถเดิมมาเป็นสีทอง
อืม
โอ้
นะฮะ
แล้วก็
ไม่มีมีรูปเดิมจำความไม่ได้เลยนะพี่
มีปะ
มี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 
เออส่ง
มีไหมขอหน่อย
มีอ่า
รูปเดิมนี้รูปเดิม
ขอหน่อยเดี๋ยวขอรูปเดิม
เดี๋ยวเดี๋ยวเอารูปเดิมไว้ตรงนี้นะครับ
ขึ้นให้ดู อ่า
ไว้ข้างนี้ด้วย
อ่ะเนี่ยผมลากยาวเลยแหละคนตัดต้องลากด้วยตามด้วย
เอาไว้เทียบเอาไว้เทียบ เอาไว้เทียบ เอาไว้เทียบ
ก็จริงๆของเดิมคันนี้ครับเขามีการมีการวางคานมาแล้วใน step
อ่
อ่าฮะ
หนึ่งนะครับแต่คราวนี้เอ่ออยากเปลี่ยนยุคสมัย
า ใน ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
อ่าเปลี่ยนยุคสมัย
เดี๋ยวนี้มัน offroad มันเป็น
มันเปลี่ยนมันเปลี่ยน
มันไม่ใช่คนแก่ขับแล้วอ่ะ
การการ
อ่า
ยุคนี้
การเวลาเปลี่ยนวันเวลาเปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยนอ่า
อ่านั่นแหละครับ ก็เลยจัดทรงตั้งแต่ในเรื่องช่วงล่างแล้วก็ body
จัดทรงลง
อ่ะ
อ่
ล้อ
ไปดูกันเลยดีกว่าไปดูกันเลย
า
จัดทรงลงล้อ
ดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง ข้างหน้าก่อนเลย
อ่าใช่
body หน้าหน้านี่
เปลี่ยนเป็นชุดไฟตาลึกครับ
ไฟตาลึก
ตอนนั้นเจ้าคุณปู่นี่เป็นสามเขาปะ
ไฟตาลึก อ่าใช่เป็นทางเขาเอ้ยเป็นบา
สามเขา
เป็น
จาเป็นสไตล์บาจามาอ่า
บาจาอ๋อ
เป็นเปลี่ยนเป็นไฟตาออสซี่ซะ
ใช่ชุด
ให้หน้าดูดุดัน
ใช่ครับ
มีความเข้มขลังเวลามองแต่หล่อนะขับตามอ่ะ
อ่า
คันนี้หล่อ
ดูดูแล้วเป็นไงพี่
โอ้โหชอบเลยพี่เมียบอกว่าอยากได้คันเลย
ควักมือเรียกมาก
นี่เดี๋ยวจะเอาสปอร์ตไรเดอร์มาทำอีกคันนึงเนี่ย
ไม่เอา
เอ้ยทำดิสีเนี้ย
มันสุดแล้ว
อ่ะข้างหน้าเสร็จแล้วแล้วกันชน
คันนี้นะครับตั้งแต่ชุดกันชนเนี่ยรอบคันเนี่ยเป็นงานของพี่เอ็ม
เอ็มไม่กรอง
ใช่ครับพี่เอ็ม
เอ็มแม่กรองเป็นคนจัดการให้
ใช่เป็นคนสร้างให้
ก็จะมีกันชนหน้าบันไดข้างบันไดหลัง
ชนหลังอ่าใช่
อ่ากันชนหลังแล้วก็ช่วงล่าง
ช่วงล่างก็พี่เอ็มอีก
อ๋อ
คันนี้พี่เอ็มจัดทรงมาให้ใหม่
พี่เอ็มจัดอีกนะครับก็จะเป็นคัน
ใช่ครับ คันวี
สเต็ปคานเวก
เอ็กซ์
คือวางมาแล้วแต่เลาะ
แปดศูนย์
วางใหม่
ใช่
จัดทรงใหม่
อ่า
อ่า
จัด fitment ใหม่
โหลดลง
โหลดลง
ความ
ของเดิม
มาครับ
สูง
มันสูง
ใช่
ใช่ของเดิมมันสูง
เอาลงมาให้เตี้ย
อืม
อ่ะไปมุมเปลี่ยน
ไฟมุมก็เปลี่ยนเป็นเป็นมุมชาครับชาดี
อันนี้เป็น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 ออสซี่ใช่ไหมพี่ถ้าเกิดอย่างนี้
อ่ะคือจริงๆตัวมุมชาเนี่ยน่าจะเป็นปีสุดท้ายเนอะ
มาตาลึก
อ่าใช่ครับเป็นชุดปีสุดท้าย
มากับชุดตาลึกสวยสปอร์ตไรเดอร์ก็ใส่ คนมี taste เขาจะใส่
แหม
รถ
รสนิยม
รถคนมี taste ก็จะใส่กัน
มีรสนิยมแล้วก็ข้างหน้าก็จะมีวินหน้าตัวหนึ่ง
นี่ ใช่ครับมีวินหน้า
อันนี้เป็นวินนอน
นอน
ของอะไรเอ่ย
ของวอนครับ
น่าจะเป็นของวอน
วาน
วอน
วอนวอน
วานเพื่อนบางที
วานใช่ป่ะ
วอนวอน
วานตัวนี้จะเป็น
อ่า
อ่า
วี อาร์
โอ้โห
คือคืออยากจะ
ใช่
แน่นๆเลย
บอกว่าคันนี้ ทางพี่แอดจัดทำสีแบบทุกชิ้นเลย
ใช่ครับก็ใน step การทำสีของเรานะครับเราจะทำแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อย
อ่ะฮะ
ก็คือเราจะยกหัวขึ้น
ถอด
นะครับถอดขึ้น
อ่า
ออกหมดเลยแยกเป็นชิ้นเลย
อ๋อเหมือนเหมือนไอ้คันที่พลิกคว่ำมาคันหนึ่งใช่ไหมที่เป็นที่เป็นสปอร์ตไรเดอร์อะไรเงี้ย
เออ ประมาณนั้นนะครับประมาณนั้นประมาณนั้นใช่
อ๋อคือแยกเป็นชิ้น
ตัวอย่างอันนั้นคือตัวอย่าง
อืม
คือต้องบอกว่าเกริ่นจากคันนั้นก่อนเลยครับมันเลยเป็นมาถึงทุกวันนี้ได้ใช่
อ๋อ จุดเริ่มจุดเริ่ม
ตัวอย่าง
ใช่
ทำให้ดู
ก็คือรื้อทุกชิ้น
ใช่ครับ
ออกมาทำสีตรงไหนที่มันไม่สวย
หรือ ใช่เชสซีก็เหมือน
พูดแต่ปากอาจจะมองไม่เห็นเดี๋ยวให้ดูกันไปด้วยเลยนี่อ่ะมาดูเลยครับช่วงล่างโช้คตอนนี้ก็จะเป็นของ
อ่า
Profender
ใช่ครับเป็น Profender ปรับแปดระดับ
อืมนี่
ปรับแปด
นี่คัสซีเลี่ยมกิ๊บเลยสีคัสซี
อ่า
เช่นเคยครับพี่คนมี
สี่
taste เขาใส่กัน
เอาอีกแล้วอ่ะ
มันต้องอย่างนี้ใช่ไหม
เมื่อรอบที่แล้วใส่ของไอ้เนี่ยมันก็บอกว่าอีกอันหนึ่งฮะแล้วก็
เราต้องใส่อยู่ใส่ในคาริเบียนเหมือนกัน
แล้วก็
เราต้องเปลี่ยนให้ไวใช่ไหม
ใช่ครับใช่ต้องเอาแล้ว
แล้วก็รองเท้ารองเท้าคันนี้เป็นแม็กซิส
ครับ
เบอร์
สามสามสิบเจ็ด
สามเจ็ด
อ่าเป็นเบอร์สามเจ็ดแล้วก็
อ่า
กำลังดี
เป็นล้อที่มีเขาเรียกอะไรนะพี่
beadlock เป็น beadlock เป็น
ฝาฝาปิดอ่า
bead แต่งซิ่ง
อันนี้หาได้ไหมตอนนี้หาได้ไหมเพราะว่าเขาหากันให้ฟักเลย
ใช่ โห
เหมือนพระเครื่องเหมือนกันนะพี่น้อง
ชุด ชุดนี้นี่ผมหามาแบบราคาโคตรแพงครับแต่ต้องยอมเพราะว่าจุดประสงค์ลูกค้าบอกเลยครับว่าอยากได้เทารถอะรถเทาแล้วก็ทุกอย่างตัดเป็นสีแดง
อ่า
อ๋อเป็นเทาแดงเพื่อจะ
อ่า ใช่
มีคอนเซปต์มา
ให้เด่น
ใช่ครับ
ให้
ต้องก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณลูกค้าด้วย
ใช่
ที่เอารถมาให้พี่แอดทำและให้เรามารีวิวเพราะว่ารถใครใครก็รักอะนะ
ใช่
ใครใครก็อยากจะไม่อยากให้ใครเห็นแล้วอยากจะเก็บไว้เองอะแต่อันนี้ต้องขอบคุณจริง
ถูกต้องแต่ แต่อันนี้เจ้าของรถครับอยู่สุราษฎร์นะครับ
ๆนะอยู่ใต้
อ่าอยู่สุราษฎร์ครับบอกได้เลยครับเขาเขาตอนรถเสร็จเนี่ยเขาได้บอกเลยครับว่าเสร็จแล้วรีวิวได้เลยนะครับเขาผมก็เลยโทรหาพี่ชาติ
อ๋อ ใช่ใช่
อ่าให้มารีวิวเจ้าของบอกว่าแบ่งๆกันชม
โอ้โห
อืม
อ่า
สวยต้องยอม
แต่จริงๆแล้วคอนเซปต์การรีวิวของชูชาติมันจะไม่ใช่แบบนี้นะครับ มันจะต้องลุยขี้โคลนประมาณนี้ฮะใช่ไหมครับยิ้มน้อย
สงสารรถอะดิ
เฮ้ยไม่โอ้ไม่
สงสารผมล้าง
มันล้างนี่โหปวดหัวเลย
ต้องใส่คนละอ่ะ มาต่อนี่จัดยางสามสิบเจ็ด Maxxis เข้าไปนะครับแล้วก็เป็นล้อที่มี
ครับ
beadlock เป็นของเลนโซ่
เลนโซ่
โซ่
อันนี้หน้ากว้าง
แปดครึ่ง
แปดจุดห้า
หน้ากว้าง แปดจุดห้าอืมแล้วพอใส่ยางสามเจ็ดพอดีเลย
ใช่ครับ
พอดีสวยๆ
พอดี
พอดีสวยเลย
สามเจ็ดสามแปดเนี่ยพอดีเลย
สวยเลยนี่ไปต่ออันนี้บันไดข้างก็พี่เอ็มจัดมา
ใช่ครับ
ส่วนสีนี่
สีเนี่ยเราเลือกมาเป็นสีกันกระแทกมันมันเป็นสียี่ห้อของแรปเตอร์นะครับแต่มันเป็นสีกันกระแทกอ่าเขาเรียกสมัยก่อนจะเป็นสีระเบิด
อ่ะฮะ อ่ะฮะ
อ่า
อ่าแต่ตอนนี้เราเลือก
พวก liner paint
ใช่แต่ตอนนี้เราเลือกมาพ่นแบบละเอียดงงไหมพี่
อ่าอ่า
อืม
อ๋อให้
อืมมันงง
ให้เนื้อมันละเอียดขึ้น
<laughs> ใช่ ใช่ให้เนื้อ
แต่ก่อน
ปรับ
มันละเอียด
มันจะมันจะมันจะหยาบเยอะ
กา
ใช่เหมือน
มันจะหยาบเหมือนนิสัยเขาอ่ะมันจะหยาบเยอะ
หยาบสู้มันไม่ได้ผมพยายามหยาบสู้แล้วพี่สู้ไม่ได้จริงๆนั่นแหละ
หยาบหน่อย
เราก็เลยเลือกให้มันเป็นละเอียดให้มันแบบออกสไตล์แบบเมกันเมกันหน่อย
อ๋อมันทำได้ด้วย
นี่
ใช่ครับ
อ๋อ
เป็นแนวทางเลย สำหรับใครที่แบบ
ก็คือเป็นสีกันรอยแหละ
เป็นเป็นสีกันรอยแต่แบบไม่อยากให้หยาบเยอะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
ก็คืออันนี้เราแก้ด้วยยังไงนะพี่
จริงๆเราจะเปลี่ยนในการพ่นครับใช้เป็นเบอร์กาเป็นเบอร์ละเอียดขึ้นมา
อ๋
อ๋อเปลี่ยนกา
ปกติใช่ปกติมันจะพ่นแบบ
อ อยู่ที่หัวกาเลย
ออกแบบเละเทะเลยใช่ครับ
อืมอืมอืม
อ๋ออันนั้นเป็นเรื่องของทางอู่เขา
เราก็เลยพ่น
อ่า
ใช่ครับ
บอกเขาแล้วกัน
อันนี้ก็คือเป็นแนวทางหรือว่า
ใช่
ใช่ได้สวยนะ
ไม่อยากทำเองก็เอามาให้พี่แอดทำ
สวยสวยสวย
เออแต่บอกเลยว่าทำได้นี่มาดูใกล้ๆนี่งาน
เออเหมือนเหมือนมีเนียมเลย
อ่าอ่า
งานเอองาน
เหมือนมีเนียมเลย
อ่าอ่าใช่
มองเผินๆก็นึกว่าเออเอามีเนียมมาเอามีเนียมมาขึ้นบันไดข้าง
งานเนียนมาก โอเค เฮ้ยสวยนะสวยอันนี้อันนี้ถือว่าอันนี้อยาก
เราถ้า
ยิบเลย
ทำเลยอันนี้อยากทำ อ่ะมาดูแล้วมือเปิด
ก็จริงๆรุ่นนี้มันจะเป็นโครเมียมแต่เราเลือกใช้เป็นมือเปิดดำกับกระจกมองข้างดำ
อ่ะฮะ ดำๆหน่อยเพื่อที่จะรอดู
ดำอ่าคง คงคงคอนเซปต์ลูกค้าเทา
อืม
เทาดำ
ดำแดงอะไรประมาณนี้ครับ
ดูดูดู
ใช่
โดยรวมแล้วดูแล้วมีเสน่ห์เลยเพราะว่าล้อมันก็ตัดกันกับตัวสีรถ
ใช่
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 สวยมาก
อ่ากระบะตัด
กระบะก็พี่เอ็มเขาย่นตัดสั้นมาให้
ต้องมีสามสิบเซนอะ
อ่า สเต็ป
ต้องมีนะต้องมี
ต้องมีสามสิบเซนอะ
สเต็ปของอู่ช่างเอ็มแม่กองเลย
ที่หายไป
ใช่ครับ
คือถ้าเป็น Tiger ยังไงก็ต้องตัด
ตูดกุ้น
อ่าคือถ้าไม่ตัดเขาไม่รับทำรถให้ เขาเคยมีลูกค้าเข้าไปแล้วบอกพี่ทำรถให้ผมหน่อยแต่ไม่ตัดกระบะไม่รับ
ก็ไม่ทำไม่รับ
ไม่รับงานคือยังไงต้องตัด
เราไม่พอออกมาตัดให้เสร็จเลย
<laughs> รถยังจะเว้น
แอบตัดให้ด้วยร้อยเบนซ์
รถเว้นรถเว้นเข้าไปเป็นคัน
เข้า เข้าไปยาวๆออกมาสั้นเลยตัดทิ้งซะนี่ตัดทิ้งซะใช่
เออ รถต้องเว้นโช้คพอยต์เข้าไปเป็นคันออกมาเหลือนิดเดียวแล้วก็ กระจก
กระจกเนี่ยเทพมากเลยนะ
จริงๆกระจกกระจกตอนนี้นี่
นี่ ขับตามตูดเมื่อกี้
ตัวเนี้ย
สองหมื่นกว่า
ใช่
ใช่
ตู้ข้าว
เนี่ยใครทำแตกนะน้ำตาไหลเลย
ใครที่มีอยู่ใครที่มีอยู่นะ
เก็บให้ดี
ใช่
ถ้าไม่เก็บก็เออแกะออกเลยแล้ว
กระจกข้าว ตัวนี้
แกะออก
เก็บไว้เพราะว่ามันแพงมาก
หาไม่ได้ด้วย
สัญสัญลักษณ์มันก็คือเป็นโตโยต้าโตโยต้าแท้ทั้งหมดสี่ชิ้นเลย
โอ้โหนี่เทพเทพเทพ
อ๋อนี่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 
ใช่ครับ
เดี๋ยวเปิดได้ไหมพี่ขอเปิด
เปิดได้ครับเปิดจากข้างในได้
เปิดจากข้างในเข้ามาดูนี่เนาะโผล่หน้ามานี่กระจกนี้ครับถ้าใครมีนะก็ก็ดูแลให้ดีนะเพราะว่ามาเป็นตัวเป็น rare item ไปแล้ว
ใช่ครับเป็น rare item ไปแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวหยิบของหน่อยเว้ย
อ่า
เฮ้ย
อันนี้เราสามารถขับรถเลยแล้วหยิบของได้
นี่ ใช่ใช่ครับเนี่ย
นะถ้าถ้าเราเอาเบียร์แช่ไว้
อ่ารถจมโคลนอยู่เงี้ยออกไม่ได้แล้วก็เปิดมาใช่ใช่ใช่
ออกออกข้างหลังได้
แล้วปกติสมัยก่อนถ้ารถรถเราลุยหนักๆเนี่ยเราต้องมีสลูปไว้เพื่อไว้
และ ใช่ครับ
safe
เวลารถจมน้ำ
ใช่ taste คนมี taste ต้องแบบนี้คนมี
เวลารถพลิกคว่ำ คนมีเทอีกแล้วนะ
taste
คนมีเทอีกแล้วเหรออ่าแล้วข้างหลังก็จะมีกล่อง
ใช่ครับ
เก็บเครื่องมือ
อันนี้เป็นกล่อง
ซึ่งจริงๆแล้วอันนี้มันจะเป็นสีอ่า
มีเนียมใช่ครับ
ปีเนียมนี่พี่ จับทำสีเลย
ทำสีเลย
ภายในพี่เราจัดอะไรไปให้เขาบ้าง
ครับ ภายในครับเราเลือกที่จะเอาคอนโซลที่มันไม่มีเป็นสีดำจากโรงงานเราเลือกที่จะเอามาพ่นเป็นสีพ่นภายใน
เป็นสีพ่นภายในเป็นสีพ่นพลาสติก
ใช่ ใช่ครับสีพ่นพลาสติกโดยเฉพาะเลยอ่า
พ่นสีดำเข้าไปเพราะเพราะว่าจริงๆแล้วตัวนี้ไม่มีคอนโซลดำ
มันจะมี ไม่มีครับมันจะมีแค่มีแค่น้ำเงิน
ตัวทำ น้ำ
อ่า
น้ำเงินคือตัวโล
อ่า
ใช่ใช่
อ่าแล้วก็เป็นสีน้ำตาลเลย
แล้วก็ อ่าน้ำตาลแบบนี้
น้ำตาลเป็นน้ำตาลเกลือนิด
ใช่
อ่า
ใช่ครับเป็นสีน้ำตาลเลย
อืม
เราก็เลยจัดใหม่
แล้วทีนี้เขาก็จะเป็นเรื่องเรื่องลายไม้
อ่า
อืม
เรื่องความหรูหราที่ลายไม้อืม
ใช่
แต่อันนี้เราได้ทำการเปลี่ยน
อันนี้ เปลี่ยนใหม่เลยเราก็เลยเราไอ้พวกที่มันเป็นลายไม้ของเก่าเราก็เลือกเลือกที่จะเบิกเป็นตัวเขาเรียกว่าเป็นตัวที่เป็นเป็นสีดำ
พ่น ธรรมดา
ใช่ใส่เลยมันก็เลยแมทกันหมดเลยครับพวงมาลัยก็เลือกเป็นของโมโม่เลย
อันนี้ก็เปลี่ยนให้เขาด้วย
ใช่ครับ
โอ้โหธรรมดา
พวงมาลัยเปลี่ยนใหม่หมดเลย
คันนี้
แต่แต่พวงมาลัยนี่มันเท่มากนะเหมือนเหมือนเหมือนพวกรถ เอส ยู วี สไตล์อเมริกันนะ
อ่า
นี่แอบเห็นมีบุกันเสียงด้วย
ใช่
ใช่ไหม
เนี่ย
มีมีแดมหมดเลยครับ
แดมกัน
อ๋อแด
ทั้งคัน
เสียงทั้งคันเลยอ่ะ
มด้วย
ใช่
คือไหนๆก็รื้อมาแล้วยกมาแล้ว
ใช่
ทำให้ใหม่หมดเลย
ยอดเลยอ่ะ
พื้นแดมใต้ท้องหลังคา
โอ้โห
แดมหมดเลยคือถ้าน้ำเข้าเนี่ยปิดประตูแล้วเลี้ยงปลาได้เลยครับ
ไม่ออก
อ๋อคันนี้คือแล้วเสียงคือเงียบเลย
สนิท
เสียงเงียบครับข้างในเสียงเงียบ
อืม
อ่ะไปดูเครื่องยนต์กันดีกว่าว่าเราทำอะไรไปกับเครื่องยนต์บ้างเพราะว่าเรายกหัวมันแล้วเราอยากรู้ว่ามันเลี่ยมขนาดไหนใน body อ่าห้องเครื่อง
ครับ อ่า ก็
บอกเลย
คือเครื่องพี่พ่นสีด้วยป่ะเนี่ย
เครื่องเครื่องไม่ได้พ่นคันคันนี้นะครับทำรอบข้าง
อืม อืม
เก็บอ่ารายละเอียดรอบเครื่อง
ทำรอบข้างอย่างเช่น ใช่พวกปั๊มน้ำ timing เราเหลือท่อนตรงเราไม่ได้รื้อเพราะว่าเรา
อืม อ๋อ
เราทำเครื่องไม่เป็น
อ่าอ่าเราก็เลยไม่ทำ
นะครับเราก็ทำรอบๆข้างเอา
ท่อยางทั้งหมดระบบรอบเครื่องอืม
เปลี่ยนใหม่หมดเลย ท่อยางหม้อน้ำหม้อน้ำก็ของพี่ต่ายหมดเลย
ใหม่มาก
อ่าอ่าคือเซ็ต
อย่างเอ่อทบงเทอร์โบพวกนี้ก็คือไล่ทำความสะอาดใหม่
เซ็ตใหม่หมด เทอร์โบใหม่แล้วคอมแอร์นี่ก็ล้างใหม่
ใช่ครับ
อ๋อเลี่ยมเพราะไหนๆเราเรายกหัวออกมาแล้วเรามันทำง่ายแล้วเราก็เลยจัดการให้ใหม่หมด
ล้างใหม่เปลี่ยนใหม่หมดเลย สะอาดมาก ใช่ แล้วก็สิ่งที่ทุกคนอยากเปลี่ยนก็คือแผ่นกันความร้อนหลังเครื่อง
คนคอนโต
อ่านี่สำคัญมากนี่นี่นี่
อ่า
หายากหายาก
นี่คุณ
หายาก
นี่นี่
สปอร์ตไรเดอร์ถกทิ้งไปหมดเลย
แผ่นกันความร้อนนี่
เสียดายตอนนั้นไม่ได้ใส่นะ
คือ
ใช่ครับผมถกทิ้งไปหมดเลย
รถ รถที่เป็นยุคเก่าๆอ่ะปีสองพันปีเก้ากว่า
ครับ ครับ
พวกนี้จะพังหมดแล้ว
ใช่
ผุพังหนูกัดมั่ง
อ่า
บางทีไปอัดฉีดแล้วก็โดนปืนอัดฉีดฉีดขาดมั่งคือทุกคนอยากเปลี่ยนมาก
ครับ ตัว ตัวนี้ไม่ได้แพงนะครับแต่ค่าแรงยกโคตรแพง
อ่า
เพราะว่ามันต้องยกหัว
ใช่ไหมพี่ใช่ถ้าไม่ยกหัวก็ยกเครื่อง
ใช่
มีสองอย่างที่คุณต้องยก
เออเปลี่ยน
นั่นแหละ
อืม
ทีนี่โอ้โห
แผ่นแผ่นประมาณเท่าไหร่พี่
แผ่นประมาณพันแปดถึงสองพันห้า
อ่าไม่แพง
ราคามันก็ขยับไปอยู่ประมาณนี้ครับ
แต่แพงค่าแรงยกของครับยกเครื่องยกหัวเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะทำสีเราอยากให้คุณ
ใช่ค่าแรงยก
ก็คือให้นึกสักทีเดียวเลย
ติดต่อมาที่นี่ก่อน เออ
เราเลือกที่จะเปลี่ยนไปเลย
อ่าแล้วก็ฝาโป้งนี่แผ่นกันความร้อน
ได้
ครับแผ่น
ตรงนี้สำคัญมาก
อันนี้ก็ต้องเปลี่ยน
ความร้อน
อันนี้เราเก็บรายละเอียดแม้กระทั่งเล็กๆน้อยๆพวกนี้เราก็เก็บให้หมด
ครับ
ตัวนี้เบิกแท้หมดเลย
ครับ เปิดใหม่หมดเลย
สวยมาก
ยังแอบแลบแบบ
เรียบกิฟเนี่ยดูดิ
เลอะๆอยู่หน่อยนะ
นิดหน่อยอันนั้นคือล้างล้างไม่หมดตอนที่แบบล้างนี่ตอน
ได้แล้วหมดไปลองไปลองลุยมา
ใช่นิดหน่อย
เนี่ย
แล้วก็
เป็นเรื่อง
ผมก็
ฝา
ปกติ
มีนะพี่ไม่
ฝาครอบเครื่องก็เปลี่ยน
ไม่เอาที่ผมไป
อะไรเหรอ
เอา
นี่เหรอฝา
เออ
เลี่ยมด้วยฝานู้นก็เลี่ยม
ที่ว่า กองทิ้งอยู่นั่น
<laughs> ฝานู้นก็เลี่ยม
เพราะว่าถ้ารถใส่อินเตอร์แล้วมันก็จะไม่ได้ใช้แต่นี่พี่เขาเก็บเติมมันก็จำเป็นที่จะต้องมี
ครับ อ่า
สวยมากๆเนี่ยใบพัดใบใบพัดอะไรก็เปลี่ยนใหม่หมดเลยอะ
อ่า ราย ปีปงปีปั๊ม รายละเอียดก็ประมาณนี้สำหรับ
รอบนอกก็เก็บใหม่หมดเลยอะโห
รถสปอร์ตอะไรอันนี้เขาเรียกอะไรไทเกอร์
สุดยอดมากๆ Tiger Sport
ไทเกอร์
อ่าไทเกอร์ปีศูนย์สาม
Cruiser สี่ประตู
ใช่ครับ
นะครับก็ประมาณนี้
สวยสวยเลย
ใครที่มีรถรุ่นนี้อยากจะเอามา renovate
แบบนี้เลย
หรือเอามาทำให้มันแลดูใหม่กว่าเดิม
นี่สกูป สกูปสกูป
อ่ะอันนี้ไม่มีมานะ
ไม่มีครับ
ต้องเจาะ
เจาะเจาะ
อ่า
รถพวกนี้รุ่นนี้จะไม่มีเลย
เพิ่ม
อันนี้ไม่มีมาต้อง
ใช่
อืม
เจาะเพิ่ม
คนมี taste คนมี taste
อ่ะ มีเหมือนกันใช่ไหม
คนมี taste
นั่นแหละครับสำหรับใครที่มีรถรุ่นนี้หรือรุ่นไหนก็แล้วแต่แต่คุณอยากให้รถคุณกลับมาใหม่ป้ายแดงเหมือนเดิมอ่ะก็ลองติดต่อมา
มันยิ่ง
ครับ
ติดต่อที่พี่แอดเลยเพราะว่า
กว่าป้ายแดงอีกนะอืม
พี่แอดสามารถทำ renovate รถได้ทุกรุ่นเลยตอนนี้อีซูก็มีทำแล้วโตต้าก็ทำแล้วคือ
ใช่ครับ
เนรมิตได้ตามใจนึกอ่ะ
อยากได้อะไรมีงบประมาณไหนมาคุยกันใช่ไหมพี่
บอกได้เลย
ใช่ครับ
ให้คำปรึกษาก่อนเลยดีกว่าบางทีแบบยังอยู่ไกล
ใช่
ยังไม่ยังมาไม่ถูกยังไม่มีเวลามาโทรมาหาก่อนเลยอ่ะเบอร์พี่ฝากพี่แอดหน่อย
อืม ได้
เบอร์โทรผมนะครับ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง นะครับ แล้วก็ช่องทางเพจนะครับ เจ เอ เอ เอฟ Body Shop
อ่านะมี
TikTok ก็มี
TikTok ก็มี
TikTok
อ่า
TikTok อะไรครับ
ก็เป็น เจ เอ เอ เอฟ Auto Thai
อ่า YouTube ก็มี
เบอร์ เออ
YouTube ก็มี YouTube ก็เป็น
ช่อง YouTube
เจ เอ เอ เอฟ เหมือนกัน
อ่านั่นแหละครับใครอยากติดตามผลงานหรืออยากจะศึกษาก่อนที่จะมาทำอ่าหาความรู้หาทุนทรัพย์เออหลายๆอย่างอ่ะลองทักมาคุยกันก่อนได้นะครับ
เบอร์โทรนี้ดังใน TikTok อยู่แล้ว ผมดูทุกวันเลยจนจำเบอร์ได้แล้วเนี่ย
ใช่ ใช่เหรอ อ๋อลอยขึ้นเบอร์ลอยมาเลย
เอ อ
หัดท่อง
โทรมาตลอดเลย
ทั้งวัน
หมอนวด
<laughs> เออ
อ่ะนี่ครับฝากไว้ด้วยครับสำหรับไทเกอร์อีกคันหนึ่งซึ่งเจ้าของอยู่จังหวัดอะไรนะพี่
สุราษฎร์ครับ
สุราษฎร์
สุราษฎร์
นี่
ไม่ได้เห็นตัวจริงเดี๋ยวมีโอกาส
เจ้าของเจ้าของเชื่อไหมครับ ตั้งแต่วันมาทำเนี่ยไม่เคยเจอหน้ากันเลย โอ้โห
โอ้นั่นแหละ
ไม่เคยเจอหน้ากันเลย มีแต่แค่โทรหา เมื่อกี้ผมส่งรูปไปว่าพี่ชาติพี่ยิ้มพี่เจี๊ยบมา
โท อ่าฮะมา
เขาบอกผม เอฟ ซี ตัวตัวยงเลยครับ
อ๋อ
โอ้โหขอบคุณครับ
นั่นแหละครับมีโอกาสเดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมหาถึงสุราษฎร์เลยช่วงลงช่วงล่างกันชนกันชนใครอยากให้พี่เอ็มทำหรือพี่เอ็มไม่ทำติดต่อคิวเยอะ
ติดต่อมานี่เลย
ติดต่อพี่แอดได้ครับ
ตาเอ็มไม่ต้องโทรครับ
โทรหาโทรหาโทรหาพี่แอดได้ครับเดี๋ยวให้พี่แอดจัดการให้เพราะพี่แอดก็เป็นเครือเดียวกันไปครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
เขาไม่รับแน่นอน ใช่ครับ ใช่ Okay.
subscribe ให้ด้วยนะครับเราจะได้มีรถดีๆสวยๆแปลกๆแหวกแนวมาให้ดูอีกเพราะว่าช่วงนี้จะออกมารีวิวเหมือนเดิมแล้ว
ครับ
เงียบหายไปนานคิดถึงเดี๋ยวให้พี่แอดมีรถอะไรให้เราสวยๆก็มารีวิวกันต่อ
ได้เลย
เยอะ
ไปครับ อี พี นี้ไปกันครับสวัสดีครับเจอกันอี
สวัสดีครับ
พีหน้าครับ bye